พูดถึงสิงคโปร์เนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย ประเทศเล็กนิดเดียว แทบไม่มีทรัพยากรอะไรเป็นของตัวเองเลย แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในชาติที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้อย่างไง ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันน่าทึ่งนี้กันค่ะ คำถามมันก็เลยวนกลับมาที่จุดเดิมค่ะ ประเทศที่ต้องซื้อน้ำดื่มจากเพื่อนบ้าน ไม่มีที่ดินให้เพาะปลูก ไม่มีแร่ธาตุหรือน้ำมันเป็นของตัวเอง แต่กลับมี จี ดี พี ต่อหัวสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกัน ทีนี้หลายคนก็อาจจะบอกว่า อ๋อ ก็เพราะคนเขาเก่งไง มีวินัย ท่าเรือดี ซึ่งถามว่าจริงไหม ก็จริงฮะ แต่ถ้าผมจะบอกว่า นั่นมันแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งละครับ ความจริงที่ซ่อนอยู่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย โอ้โห สไลด์นี้เนี่ยมันโชว์ให้เห็นภาพความแตกต่างแบบสุดขั้วเลยนะฮะ ลองดูสิครับ พื้นที่เล็กกว่ากรุงเทพ ไม่มีทรัพยากรของตัวเองเลยนะฮะ แม้กระทั่งน้ำดื่ม แต่ความมั่งคั่งกลับสวนทางกับข้อจำกัดทางกายภาพทั้งหมดนี้อย่างสิ้นเชิง เอาละฮะ งั้นเรามาดำดิ่งลงไปดูกันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสิงคโปร์มันคืออะไรกันแน่ ใช่เลยครับ ภาพภูเขาน้ำแข็งนี้มันเปรียบเทียบได้ชัดเจนที่สุดเลย สิ่งที่เราเห็นเห็นกันน่ะ ตึกสวยๆ ท่าเรือใหญ่ ๆ คนที่ดูขยันขันแข็ง มันเป็นแค่ส่วนที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ไอ้ฐานที่มันค้ำทั้งหมดเอาไว้เนี่ยนะคะ มันซ่อนอยู่ข้างใต้น้ำซึ่งวันนี้แหละเราจะมาเปิดดูกัน และนี่คือคำใบ้ชิ้นแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะฮะ ดูสิครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐกิจสิงคโปร์มาจากภาคบริการ ไม่ใช่โรงงานไม่ใช่การเกษตร แต่เป็นบริการ แล้วคำถามมันก็คือ เอ๊ะ แล้วบริการอะไรล่ะ ที่มันจะสร้างเงินได้มหาศาลขนาดนั้น มันต้องไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวหรือโรงแรมธรรมดาธรรมดาแน่นอน ถูกไหมครับ มันต้องเป็นอะไรที่แบบทรงพลังมาก ๆ พอที่จะลากเศรษฐกิจทั้งประเทศไปได้ และคำตอบก็คือ สิงคโปร์เนี่ยนะคะเขาวางตำแหน่งตัวเองให้กลายเป็นแหล่งพักพิงทางการเงินที่ปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่า financial safe haven ที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลย อ่ะ แล้วไอ้คำว่า safe haven เนี่ย มันคืออะไร พูดกันง่าย ๆ เลยนะคะ มันคือสถานที่ที่เงินจากทั่วโลกเนี่ย สามารถเข้ามาพักได้อย่างปลอดภัย โดยที่มีกฎระเบียบน้อยๆ ภาษีต่ำๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเขาจะเก็บความลับของเจ้าของเงินไว้เป็นอย่างดี แล้วใครล่ะที่มาใช้บริการนี้ โอ้โห ลูกค้าหลักๆ เนี่ยนะคะ มีตั้งแต่เงินทุนที่หนีการตรวจสอบจากรัฐบาลจีน เงินของนักการเมือง ไปจนถึงเงินที่เขาเรียกว่าเงินสีเทาทั้งหลาย ซึ่งเงินพวกนี้มันไหลเข้าสิงคโปร์แบบมหาศาลเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะนโยบายหลักของที่นี่คือ เขาไม่ถามฮะว่าเงินมาจากไหน ไม่ว่าเงินนั้นมันจะมายังไงนะคะ สิงคโปร์มีระบบกฎหมายที่พร้อมจะฟอกให้มันกลายเป็นเงินที่สะอาดได้เสมอ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ Safe Haven เนี่ยมันก็มีอยู่หลายที่ในโลกนะคะ ไม่ใช่แค่สิงคโปร์ แต่โมเดลของสิงคโปร์เนี่ยมันถูกออกแบบมาได้แบบโคตรแยบยลแล้วก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าใครเพื่อนเลย สไลด์นี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ อ่ะ ลองดูที่สวิตเซอร์แลนด์ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยคือเบอร์หนึ่งเรื่องเก็บความลับเลยนะฮะ แต่สุดท้ายก็โดนอเมริกากับยุโรปบีบซะจนต้องยอมเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น แต่สิงคโปร์ยังคงรักษาจุดนี้ไว้ได้ดีกว่าเยอะ หรือจะมองไปที่ฮ่องกง พอจีนเข้ามาควบคุมมากขึ้น นักลงทุนก็เริ่มเสียวๆและ สิงคโปร์ก็เลยกลายเป็นทางเลือกที่ดูปลอดภัยกว่าทันที ส่วนที่อื่นๆ ก็มีจุดอ่อนของตัวเองไป กลายเป็นว่าสิงคโปร์นี้โดดเด่นขึ้นมาในทุกด้านเลย ทั้งความมั่นคง ระบบกฎหมายแล้วก็การรักษาความลับ และนี่คือหมัดเด็ดเลยฮะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด สิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ได้แค่รับฝากเงินไว้เฉยๆนะคะแต่เขามีระบบที่ซับซ้อนมากๆ ในการเอาเงินพวกนั้นน่ะไปลงทุนต่อแบบถูกกฎหมายเป๊ะๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่ากฎหมาย trust ที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งมันคือกระบวนการเปลี่ยนเงินสีเทาให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ขาวสะอาดในที่สุด คำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมมหาอำนาจของโลกถึงปล่อยให้ระบบแบบนี้มันอยู่ได้ล่ะ ทำไมไม่มีใครเข้าไปจัดการ ใช่เลยฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ขนาดสวิตเซอร์แลนด์ยังเคยโดนจัดหนักมาแล้วเลย แต่กับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนไม่มีใครกล้าแตะ คำตอบอยู่ในนี้หมดเลยครับ คือสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ศูนย์กลางการเงินนะฮะ แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเขาสำคัญมากๆสำหรับโลกตะวันตก ทั้งเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือของอเมริกา เป็นศูนย์กลางข่าวกรอง แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ เขาเป็นประตูให้เงินทุนจากจีน ไหลเข้าสู่ตลาดตะวันตกได้แบบนิ่มๆ ซึ่งฝั่งตะวันตกก็ได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะมันเหมือนเป็นช่องทางให้เขาเข้าถึง แล้วก็มีอิทธิพลต่อเงินทุนของจีนได้ง่ายขึ้น ผ่านตัวกลางอย่างสิงคโปร์นี่แหละฮะ ประโยคนี้คือใช่เลยครับ มันสรุปทุกอย่างได้ในประโยคเดียว การไปบีบเขาก็เหมือนทำร้ายผลประโยชน์ตัวเอง มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้สิงคโปร์ยังคงสถานะพิเศษนี้ไว้ได้ไงฮะ แต่อย่างที่เขาว่ากันแหละครับ ดาบทุกเล่มมันมีสองคม ความสำเร็จที่มันดูน่าทึ่งขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน อ่ะ ลองคิดภาพตามเล่น ๆ นะคะ สมมุติว่าพรุ่งนี้เลย สิงคโปร์ออกมาประกาศว่า โอเค เราจะเลิกเป็น safe haven ละ จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ครับ โอ้โห มันคือการล่มสลายแบบโดมิโนเลยฮะ เงินทุนต่างชาติจะไหลพรวดออกไปในคืนเดียว ตลาดอสังหา ตลาดหุ้น แบงก์ พังครืนลงมาหมด พวกสตาร์ทอัพ พวกธุรกิจต่างๆ ขาดเงินทุนทันที รัฐบาลก็ขาดรายได้ก้อนโต คือพูดง่ายๆว่าเศรษฐกิจทั้งประเทศหยุดชะงัก ไปต่อไม่ได้เลย แล้วนี่คือสเกลของเกมที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นะคะ สินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการในสิงคโปร์เนี่ย มีมูลค่ามากกว่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันมหาศาลขนาดไหน คือมันมากกว่า จี ดี พี ของหลาย ๆ ประเทศในโลกรวมกันซะอีกนะคะ มันคือตัวเลขที่แบบใหญ่จนน่าเหลือเชื่อเลย สุดท้ายมันก็เลยต้องทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้นะครับว่าไอ้สิ่งที่สิงคโปร์สร้างขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันคือสุดยอดกลยุทธ์ที่ทำให้ประเทศรอดพ้นแล้วก็มั่งคั่งขึ้นมาได้ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือกับดักทองคำที่สวยงาม แต่ก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินถอยหลังหรือเลี้ยวไปทางอื่นได้อีกแล้ว